คลิปนี้สิพามากินขนมคุกกี้จ้า ชื่อว่า บัตเตอร์คุกกี้ มอคค่าอัลมอนด์ห่อนี่18 บาท 50 กรัมได้มาจากเซเว่นจ้า มาชิมกันเลย คอกาแฟห้ามพลาดนะจ๊ะ เป็นรสมอคค่าด้วยนะ มอคค่าอัลมอนด์ อุ๊ย หอมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเทใส่ถ้วยชิมกันนะจ๊ะ มอคค่าอัลมอนด์ หอมจ้ะแบบว่า กลิ่นแบบกลิ่นกาแฟอ่อนๆน่ะมอคค่าน่ะ แล้วก็ นี่จ้ะเป็นชิ้นแบบพอดีคำแล้วก็มีอัลมอนด์อยู่ข้างในนี่จ้ะนี่ เดี๋ยวมาชิมแล้วก็มารีวิวพร้อมๆกันเลยเนาะจ้ะ กรอบหอมแล้วก็กลมกล่อมแล้วก็มีกลิ่นของกาแฟอ่อนๆคอกาแฟของห้ามพลาดเนาะจ้ะแบบว่า ได้กลิ่นอายของกาแฟหน่อยๆอ่ะแบบ แล้วก็ เพิ่มความอร่อยก็คือแบบว่ามีอัลมอนด์ผสมให้เราแบบเคี้ยวกรุบๆๆนะคะเพื่อนๆเฮ้ยแซ่บจ้ะกลมกล่อมลงโตเนาะจ้ะแต่แบบว่าน้องๆหนูๆอาจสิแบบยังไงอะ เป็นขนมผู้ใหญ่ปะอันเนี้ย เด็กๆอาจจะยังกินไม่ได้เนาะ เด็กโตกินได้เนาะ โตเท่าไหนอะมหาลัยเหรอคะ เพราะมันเป็นรสกาแฟอะเนาะเด็กๆแบบว่า ยังไงอะพูดไม่ถูก เหมาะกับการจิบกาแฟดำ กาแฟเย็นเนาะ เข้ากัน อร่อยอะค่ะกรอบ อร่อยตรงมีอัลมอนด์ด้วยอะ เดี๋ยวให้ตากล่องชิมก่อนนะจ๊ะ ตากล่องเพิ่นกับข้อกาแฟคือกันจ้ะ หอมไหมคะ มีกลิ่นกาแฟ ทุกครั้งที่แบบรีวิวกินขนมคุกกี้อะ จะลืมชาตลอดเลยชาแบบ เอาชามาจิบน้ำแล้วจ้ะแบบว่าแห้งให้สิเพิ่มความฟินเพิ่มความแซ่บแล้วจ้ะ ไปลองชิมได้จ้ะเบิ่ง ห่อเป็นแบบนี้จ้ะ18 บาทราคาน่ารักจ้ะกินกับแบบ กูชากาแฟกำลังดีเลยอ่ะ
เออเขาเขียนว่า มอคค่าเข้มข้นเออเข้มข้นจริงครับ มอคค่าเข้มข้นจริง
เนาะอร่อยเข้มข้น เอาละจ้า คอกาแฟ หรือว่าคอขนมคุกกี้ แบบว่าอยากลองของที่แบบแปลกๆ ใหม่ๆ ต้องไปลองกันได้จ้า อันนี้ได้มาจากเซเว่นเนาะจ้า เอาละจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ว่าสิพาไปกินหรือว่ารีวิวรสชาติหยังให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งอีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง MeYada_pagin เนาะจ้า เอาละจ้า พระเจ้าอวยพรจ้า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ